วัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ในช่อง EType IT นะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ ST05 Iron Bloom นะครับ ก็ spoil การ์ดทั้งหมดและตัวในกล่อง ST05 ก็จะประกอบด้วยสีม่วงแล้วก็สีขาวนะครับธีมก็จะเป็นธีมภาค Iron Blood Orphans นะครับ ก็วันนี้เราจะมาคุยเกี่ยวกับรายละเอียดในการ์ดของชุด ST05 นะครับ ว่ามีใบไหนที่น่าสนใจบ้าง ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยครับผม เริ่มที่ใบแรกครับเป็น Gundam Barbatos Fourth Form นะครับ ใบนี้ก็เป็น LR อีกหนึ่งใบของกล่องนี้นะครับ ใบนี้บอกว่า เมื่อลงเลือก unit ของเราหนึ่งตัวเนี่ยทำ damage ใส่หนึ่งเลย แล้วก็จะบวกพลัง AP 1จนจบ turn แล้วก็มันบอกว่าถ้า unit เนี้ยได้รับ damage จะได้เทคพิเศษก็คือ Suppression นะครับ หรือว่าตีแล้วเนี่ยเข้า2 life นะครับ ตัวนี้เป็นหุ่นเลเวล 6 จ่าย cost 4 stat 4 5 4 คือพลังโจมตี 5 คือเลือดนะครับ ก็สำหรับผมก็คือใบนี้เป็นใบแรกที่มีเทคใหม่อย่าง Suppression ก็คือตี2 dam นะครับ ก็ถ้ามันลิงก์กับมิคาสกิที่ให้ stat 2 1 ก็จะยืน 6 6 นะครับ แล้วก็ตี2 dam แล้วก็เป็นใบที่ทำ damage ให้ฝั่งเรา 1 ด้วยเพื่อทำให้เทคของบาบาทอสเนี่ยเกิดนะครับ แต่บอกก่อนว่าชุดนี้จะเน้นเมื่อการ์ดของเราเนี่ยมี damage ติดอยู่ก็จะมีเทคต่างๆเกิดขึ้นนะครับ ก็เป็นใบที่แจกติด ping อีกหนึ่งใบนะครับ แล้วก็ให้ AP 1 ด้วยทำให้แบบอาจจะตีทะลุเลือดของอีกฝ่ายได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวที่ตี2 dam ด้วย ก็สามารถแบบเอาใบนี้มารีบปิด life ก็ได้ หรือว่าเอาไปตี trade board ก็ดีนะครับ แต่ผมมองว่าเอาไปตี life แล้วก็ให้เพื่อนเนี่ยมา trade board เราดีกว่านะครับ เพราะว่าตัวนี้จะได้ใช้ความสามารถได้มีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ ก็คนนี้ลืมบอกว่าลิงก์กับมิคาสกิออกัสนะครับ แล้วก็ติดเทคเทคดานแล้วก็เป็นเฟรมกันดั้มด้วยก็เป็นอีกหนึ่ง LR ที่น่าสนใจนะครับ แต่ว่าผมมองว่ามันเป็นเลเวล 6 ก็อาจจะช้าไปนิดนึงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องลองเล่นกันดูนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมค่อนข้างโอเคเลยสำหรับกันดั้มบาบาทอส Fourth Form ใบต่อไปนะครับก็จะเป็นกันดั้มบาบาทอส Second Form นะครับใบนี้เป็น unit เลเวล4ครับ cost 2บอกว่าถ้าตัวนี้เนี่ยมี damage ติดอยู่ได้รับ AP เพิ่ม 2 นะครับ เหมือนที่ผมบอกเลยก็คือทางด้าน deck ของบาบาทอสเนี่ยก็จะเน้นแบบทำให้ unit ของเราเนี่ยติด damage เพื่อทำให้เทคเกิดนะครับ ก็ใบนี้เป็นติดเทคเทคดันแล้วก็ติดกันดั้มเฟรมด้วย แล้วก็คนขี่ก็จะเป็นมิคาสกิออกัสนะครับ ก็ stat AP 2 HP 4 ก็สมมติว่าถ้าเราติด damage ก็จะกลายเป็น 6-4 นะครับ เพราะว่ามิคาเนี่ยเขาจะให้โจมตี 2 เลือด 1 ก็สำหรับผมใบนี้คือเลเวล4จ่ายง่าย cost 2 cost น้อย แล้วเป็นใบที่ เป็นเลเวล4 cost 2ที่ trade LR พวก curve กลางอย่างเช่นสไตล์หรือกษัตริยา ได้ก็ไม่ได้เสียดายอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็คือเอามิคาสกิเนี่ยไปขี่คนอื่น หรือว่าทำเทคอื่นๆเพื่อให้ตัวเนี้ย มันเจ็บขึ้นมานะครับ ก็สามารถไป trade ได้เหมือนกัน สมมุติว่าถ้าใบนี้ไม่ได้ขี่มิคาหรือว่าขี่ใครก็ตามเนี่ย ก็ตีอยู่ที่ 4 ก็ค่อนข้างโอเคนะ เพราะว่ามิคาก็จะ ping damage ใส่ศัตรูด้วยทำให้แบบใบนี้ไป trade ไปกลางค่อนข้างที่จะคุ้ม ใบต่อไปนะครับ CGS Mobile Worker นะครับ เลเวล1จ่ายแค่ 1 นะครับ skill บอกว่าใช้ main rest การ์ดใบนี้นะครับ แล้วก็เลือก unit ของเราเนี่ย1ใบทำ damage 1ใส่ จากนั้นใบนั้นเนี่ยก็จะได้รับ AP 1 จนถึงจบ turn นะครับ ก็ใบนี้นะครับจ่ายง่ายลงง่ายแล้วก็ใช้ skill ง่ายนะครับ เป็นใบที่ทำให้ หุ่นของเราเนี่ยเจ็บ 1 เพื่อทำให้เทคเกิดนะครับ ก็ เป็นใบที่เหมาะกับ starter ดีนะครับสำหรับผมก็อนาคตก็อาจจะได้ใช้นะครับ แต่ว่าคงจะไม่ใส่ C หรืออาจจะไม่ใส่เลยนะครับ เพราะว่าผมมองว่ายังมีใบอื่นที่ทำให้ damage ของเราเนี่ยเจ็บหนึ่งได้นะครับ ใบต่อมานะครับ Grace Custom นะครับเลเวล2จ่าย1นะครับ stat 2-2 ติดเทคเทคดันด้วยนะครับ ก็ใบนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เป็นวานิลานะครับ รอดูอนาคตว่า มี deck ที่ควรจะต้องเล่นเป็นเทคดันทั้ง deck หรือเปล่า ถ้ามีก็อาจจะได้ใส่นะครับ ใบนี้ก็เป็นใบทางเลือกเนาะ ต่อไปนะครับก็จะเป็นทางด้านของฝั่งสีขาวบ้างนะครับ ก็จะเป็น Mercurius Grace นะครับ ใบนี้เป็น unit level 4 จ่าย cost แค่ 3 เป็น LR อีกหนึ่งใบของชุดนี้นะครับ ก็ ความสามารถคือเป็น blocker แล้วก็มันบอกว่าถ้ามันแพ้เนี่ย หรือว่ามันมีคนมาขี่มันเนี่ย เลือก unit ของอีกฝ่ายเนี่ย ที่มีเลเวล3ลดต่ำกว่า ใบนั้นได้ลบ2 AP จนจบ turn นะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่มี stat 4-2 ลิงก์กับ Mercurius Faris นะครับ ก็สำหรับผมใบนี้ ความสามารถ ก็ดีที่ลบ2แต่ว่ามันจะลบเลเวล3ต่ำกว่า คือลบไปทำไม แล้วด้วยความที่มันเป็น blocker เนี่ย เลือด2เอง ก็สำหรับผม ไม่เก่งครับใบนี้ ก็ ถ้าจะไปใส่ก็ไปใส่ใบอื่นดีกว่า แล้วมันจ่าย cost ตั้ง3เนี่ย ก็สำหรับผมก็ไม่เก่งอะ่ะ คือแบบ เป็น blocker ที่มีตูด2แล้วลบ AP แค่ตัวเลเวล3ผมคิดว่าเอาเวลาไปใส่ใบอื่นดีกว่า แล้วทางด้านของ คนขี่เขาเนี่ย ก็ให้ stat 2-4 ก็จะเป็นโจมตี 6 เลือด 3 ก็ไม่รู้อะรอดูอนาคตว่ามันจะเก่งขนาดไหน แต่ว่าตอนนี้สำหรับผมใบนี้ยังเป็น LR ที่ผมไม่ให้ผ่าน ต่อไปนะครับก็จะเป็นริวเซโกนะครับใบนี้เลเวล3จ่าย2 stat 2 เอฟเฟกบอกว่าตอนมันลบเลือก unit ของเราเนี่ยทำ1 damage ใส่ จากนั้นจั่ว1ทิ้ง1นะครับ ก็เป็นใบที่ปิง damage ได้ดี มันลงง่ายเลเวล3จ่าย2แต่ว่า stat ก็อาจจะยังไม่ดีเท่าไหร่ ก็เป็นใบทางเลือกละกันเราดูอนาคตว่าจะมีเทคดันใบอื่นที่เก่งกว่านี้ไหม ต่อไปเราก็มาดูทางด้านของ pilot กันบ้างนะครับ ใบแรกก็จะเป็นมิคาซึกิออกัสนะครับเลเวล4จ่าย cost แค่1นะครับ effect burst นำการ์ดใบนี้ขึ้นมือ แล้วก็บอกว่าถ้าใบนี้แพ้เนี่ย เลือก unit ของศัตรู แล้วก็ของเราเนี่ยเจ็บ1 damage นะครับ stat 2-1 ก็ใบนี้เป็นใบที่ผมคิดว่าใส่ได้แค่ deck ของบาบาทอสนะครับ เพราะว่าใส่ deck อื่นเนี่ยทำ damage ใส่ของเราสองของเพื่อนก็ยังไม่ค่อยคุ้มเนาะ คือ deck อื่นก็ไปใส่ pilot ของแต่ละ deck ดีกว่านะครับ แต่ว่าสำหรับ deck ของ deck บาบาทอสเองเนี่ย ผมมองว่าเป็นใบที่สำคัญเลย เพราะว่าทำ damage 1ใส่ของเรา เพื่อทำให้เทคของเราเนี่ยเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็เขาเป็นคนที่ขับบาบาทอสและลิงก์ด้วย ก็ถ้าเล่น deck บาบาทอสต้องใส่ ต่อไปนะครับก็จะเป็นทางด้านของอากิฮิโร่นะครับเลเวล3จ่าย1ให้ stat 1-1นะครับ effect burst เอาใบนี้ขึ้นมือ แล้วก็มันบอกว่าถ้าใบนี้ลิงก์แล้วเนี่ยทำลาย unit ของศัตรูใน battle เนี่ย เลือก unit เทคาดาของเรา 1 ใบที่อยู่ในหลุมเลเวล2หรือต่ำกว่าเนี่ย กลับขึ้นมือนะครับ ก็สำหรับผมก็ใบนี้ ถ้าได้ใช้เทค2ครั้ง ถือว่าเก่ง เพราะว่าเราจะได้มือถึง 2 ใบ ตัวเลเวล2หรือต่ำกว่า ก็เป็นใบที่เล่นเฉพาะสายแล้วกัน ก็อาจจะต้องเล่นพวก Mobile Worker ตัวเล็กๆอย่างเงี้ย ลงมาตีตีตีหน้าอะไรอย่างเงี้ย ต้องรอดูว่าอนาคตจะมีหุ่นที่เก่ง หรือเปล่าที่อาคิโร่เนี่ยเขาลิงก์ได้แต่ว่า ตอนนี้มันมี spoil ใบใหม่แล้ว จะเป็น LR ของ GD02 แต่ว่าเรายังไม่คุยกันก่อน แต่ว่าใบนั้นเก่ง คืออาคิโร่ได้ใช้แน่ๆ ก็ถ้าใครจะทำ deck เทคาดันก็ใบนี้ก็ต้องใส่เหมือนกัน เพราะว่าเป็นใบที่แบบเอาตัวเล็กๆเนี่ยกลับขึ้นมาแต่ข้อเสียก็คือแบบ unit ที่ได้กลับคืนมาเนี่ยอาจจะโดนปาดง่ายอะไรอย่างนี้ครับ ก็รอดูว่าจะมีหุ่นที่เก่งกว่านี้ไหมหมายถึงว่าหุ่นเลเวล2หรือต่ำกว่า เราก็ต้องมารอดูกันแต่ว่าตอนนี้ก็บางใบก็ยังพอใช้ได้นะสำหรับ unit ของเทคาดันเลเวล2หรือต่ำกว่า ก็อาคีโร่ก็ต้องรอดูอนาคตว่าจะมีหุ่นเลเวล2ต่ำกว่าเก่งหรือเปล่าอ่ะฟาริสนะครับ ใบนี้เป็น pilot ของฝั่งตัวร้ายเนาะเลเวล4จ่าย1ให้ stat 2-1 burst ก็คือเอาใบนี้ขึ้นมือ แล้วก็ถ้ามันแพ้อยู่เนี่ย ถ้าคุณมี unit ที่ติดเทคเทคดันแล้วก็การาฮอลเนี่ย เลือก unit ของศัตรูเลือด3หรือต่ำกว่าเนี่ย ทำการ rest มันนะครับ ก็ ถ้าจริงๆเล่นผสมกับบาบาทอสก็ได้ พวกเทคดันก็คือมันจะยิง ping damage ใส่กันอยู่แล้ว แล้วมันล็อกแค่เลือด3ผมว่ามันใช้เทค ยากตรงที่ขอเทคดันกับการาฮอนเนี่ย2ใบหรือมากกว่าเนาะ แล้วก็ตอนนี้ผมมองว่าหุ่นหลักที่คนนี้ขี่อ่ะยังไม่ได้เก่ง คือก็ต้องรอดูของ GD ว่าหุ่นยนต์ของ คนเนี้ยจะเก่งหรือเปล่า แต่สำหรับผมตอนนี้คือใบนี้ผมจะยังไม่ใส่เนาะ เพราะว่าหุ่นยังไม่เก่ง แค่นั้นแหละ แต่ว่าความสามารถค่อนข้างดี ต่อไปเป็น command นะครับ สีม่วง Fatal Strike นะครับ ใบนี้ burst ยิง1 damage ใส่ unit ของศัตรู แล้วก็ใช้ main เลือก unit ของศัตรูเนี่ยที่มีเลเวล3ต่ำกว่า Destroy มันเลยก็คือทำลายมันเลยเนาะ เลเวล4จ่าย2ก็สำหรับผมจ่ายง่าย แล้วเห็นผลเลย ยิงเลเวล3เลย แต่ก็มองว่าเลเวล3ตอนนี้ก็ไม่ได้มีใบไหนที่เก่งเป็นพิเศษเนาะ ก็ อาจจะใส่ได้1ใบถึง2ใบนะ แต่สำหรับผมผมยังไม่ใส่นะใบนี้ อีกใบหนึ่งก็จะเป็นใบที่ reprint มาคือใบลดพลังนะครับ ที่ ออกใน GD01 เนาะ ก็ reprint มา ก็ดี แต่ว่าเป็นแค่ art ของภาคบาบาทอสก็ใบนี้ทุกคนก็รู้ความเก่งกันอยู่แล้วเนาะ ก็คือ burst ใช้ main ใช้ main คืออะไร main reaction เลือก unit ของอีกฝ่ายเนี่ยลบ3 AP ก็เก่งอิซาราบินะครับ ก็เลเวล3จ่าย1 burst ก็คือใช้งานการ์ดใบนี้เนาะ แล้วก็ เมื่อมันลงเนี่ยก็หยิบ life แล้วก็ใช้ main ก็คือ rest base ใบนี้ แล้วก็เลือก unit ที่มี damage ติดอยู่เนี่ยบวก2 AP นะครับ จนจบ turn เก่งครับสำหรับใบนี้ก็ทำให้ตัว stat เล็กๆ หรือว่า stat ใหญ่เนี่ย ตีแรงขึ้นหรือว่า deck ของเราที่แบบเหมือนบาบาทอสเนี่ยตี6ก็บวก2เป็นตี8หรือว่าเอาตัวเล็กๆที่แบบ ตี2ตี3เป็นตี5มา trade ตัวกลางก็คุ้ม โอเคครับ ผมขออนุญาตเก็บตกการ์ดเล็กน้อยนะครับ ก็ใบแรกนะครับ เป็นเลเวล2จ่าย1นะครับ เกรดนะครับ สีขาวนะครับ stat 22 ก็เป็นใบวานิลาของกาลาฮอนนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็แค่ติดเผ่ากาลาฮอน ใบถัดไปนะครับ ด้วยเหล็กกล้าและโลหิตครับเลเวล2จ่าย1นะครับ บอกว่าใช้ main หรือ action นะครับ เลือก unit ของเราเนี่ย1ใบทำ damage ใส่1จากนั้น unit นั้นจะได้รับบวก3 AP นะครับ เป็นใบเคาน์เตอร์ที่ดีนะครับ แล้วก็สามารถใช้กับหุ่นที่จ่าย cost น้อยเพื่อไป trade cost ที่มากกว่าได้นะครับ ก็ เป็นอีกหนึ่งใบที่น่าใส่นะครับ ใบต่อมานะครับเกตนะครับเลเวล3จ่าย2ครับ เป็น blocker ที่ติดเผ่ากาลาฮอนนะครับ ก็ ถ้าอยากเล่นกาลาฮอนก็เป็นอีกหนึ่งใบที่น่าใส่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ให้ text blocker ด้วย ใบถัดไปนะครับเคียฮูเลนครับเลเวล3จ่าย2นะครับ ให้ stat 4-3 ก็เป็นวานิลาที่เก่ง stat ดีตีแรงแล้วก็เลือดไม่ได้มากไม่ได้น้อยเกินไปนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งใบที่น่าใส่ครับ ต้นเกมก็เป็นใบที่ดี ใบสุดท้ายนะครับ ภาพก็อาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ เป็นกันดั้มกูเชียสนะครับเลเวล4จ่าย3นะครับ บอกว่าถ้าตัวนี้ตายเนี่ย นอน unit ของอีกฝ่ายที่มี เลเวล4หรือต่ำกว่านะครับ ลิงก์กับอาคิฮิโร่นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งใบที่อาคิโร่เนี่ย ลิงก์แล้ว น่าจะคุ้ม เพราะว่าได้เทคเมื่อแบบ ฆ่ามันด้วยเมื่อตายก็นอนเลเวล4ครับ นอนแบบจังหวะเพื่อนจะปิดหรือว่า จังหวะ turn หน้าเราเคลียร์บอร์ดครับ แต่ผมก็ยังมองว่าเลเวล4ก็ยังน้อยเกินไป ก็ใบนี้อาจจะเป็นใบทางเลือกครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว ST-05 Iron Bloom นะครับ ก็ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดหรือว่ามีความคิดเห็นเพิ่มเติมเนี่ย สามารถคอมเมนต์คุยกันได้เลยนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ก็อยากให้ผมทำอะไรเนี่ย คอมเมนต์มาได้เลยครับ สุดท้ายนี้มายอมแพ้แล้วพอลาไปก่อน สวัสดีครับ